ไหนไปจังหวัดอุดรซื้อของฝากอะไรดีฮะ รีวิวของฝากจังหวัดอุดรภายในหนึ่งนาทีลุย คือผมเห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้มากๆ แหนมเนืองต้องจังหวัดอุดร จากที่ผมไปหาข้อมูลมาแหนมเนืองเป็นเมนูขึ้นชื่อของภาคอีสาน โดยเฉพาะจังหวัดอุดรธานี ตัวผมมาเคยกินแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรอยู่ สามสี่ ครั้งจำได้ว่าญาติส่งมาให้ทางรถไฟ และต้องวิ่งไปเอาที่สถานีหัวลำโพงกว่าจะได้กิน แต่ล่าสุดคือสามารถส่งไปรษณีย์ได้แล้วเว้ย ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าปกติเขาซื้อร้านไหน สรุปคือมันชื่อร้านว่าศิวพรแหนมเนืองเจ้าเก่าตลาดห้าแยก ไม่แน่ใจว่าพี่น้องชาวอุดรจะรู้จักกันไหม แต่ร้านนี้เด็ดจริงสำหรับใครที่ไม่เคยกินแหนมเนือง มันคือการนำทุกอย่างมาห่อให้สวยงามและทานภายในหนึ่งคำมาหารสชาติเป็นไงเดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังคำแรก เป็นรสชาติที่โคตรลงตัว หอมหวานเค็มเปรี้ยวครบรสในคำเดียวเว้ย คือมันกลมกล่อมและสดชื่นในขณะเดียวกัน ในหนึ่งคำที่ผมกินจะมีกล้วยดิบมะเฟืองพริกแตงกวาแล้วก็กระเทียมวางอยู่บนแป้งแล้วก็ผักกาดหอมตามด้วยหมูและน้ำจิ้มสุดเข้มข้น เจ้านี้คือน้ำจิ้มเขาเข้มข้นรสชาติดีเลยอะส่วนตัวหมูกินเปล่าๆอย่างอร่อย แนะนำเลยใครไปอุดรต้องกินให้ได้ พี่น้องชาวอุดรมาการันตีให้ทีว่านี่คือของดีจากจังหวัดอุดรจริงไหม และจังหวัดไหนมีอะไรเด็ดๆ แนะนำผมที แล้วเจอกันครับบาย